สวัสดีครับ วันนี้มาดู Boss Metal Zone นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ modify ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือจะมีการเปลี่ยนรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ หน้าตามันก็ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีสวิตช์เพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ สองตัวนี้ถ้าปรับไว้ล่างสุดเนี่ย ได้เสียงเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเราปรับขึ้นไปด้านบนสุด มันจะให้เสียงที่ฟังเปิดขึ้นนะครับ จะคล้ายๆกับเวอร์ชันแรกที่ผมเคยทำนะครับ ก็คือมันจะแก้ไขอาการที่มันเหมือนกับเวลาพูดแล้วคนคัดจมูกประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันนะครับ ส่วนแก๊กตรงกลางนี้นะครับ มันจะให้เสียงที่ต่างออกไปจาก character เดิมเลยนะครับ คือมันจะคัดย่านแหลมๆที่มันซ่าๆออกไปเลยนะครับ แล้วเวลาที่เรา อี คิว เพิ่มความแหลมเนี่ย มันก็จะให้โทนที่ต่างไปจากเดิมเลย เดี๋ยวลองบิดขึ้นไปนิดนึงนะฮะ โดยสรุปก็คือสวิตช์ฝั่งซ้ายนะครับ มันจะเกี่ยวกับการ shape อี คิว ให้มันเปลี่ยนไปในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีผลกับเวลาเราปรับ อี คิว ด้วยนะครับ มันจะทำให้ character ของ อี คิว ของ Metal Zone เนี่ย มันเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ ก็จะทำให้เราปรับเล่นได้กว้างขึ้นนะครับผม ต่อไปฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ที่เอาไว้เลือกตัว clipping สัญญาณ หรือว่าตัวที่ทำให้เสียงมันแตกนั่นเองนะครับ ก็จะมีสามแก๊กเหมือนกันนะครับ อันบนสุดเนี่ยเสียงจะใกล้เคียงกับเสียงเดิมมากเลยนะครับ แก๊กบนสุดเนี่ยมันจะฟังนุ่มกว่านะครับ มันจะฟังนุ่มหูกว่า มันจะมีความอุ่นกว่านิดหน่อย นวลนิดๆนะครับ แต่ว่าของเดิมเนี่ยจะกระชับแล้วก็กระแทกกว่านะครับ เดี๋ยวลองฟังดู มันอาจจะฟังค่อนข้างยากหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนเล่นเองเนี่ยน่าจะพอจับอาการได้นะครับ ส่วนแก๊กกลางนะครับ ก็คือมี headroom ที่เยอะขึ้น เสียงดังขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับของเดิมนะครับ ก็ต้องลด volume หน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ